สวัสดีครับ วันนี้ Tony Toy ก็จะมารีวิวฟิกเกอร์โมเดลนะครับ เป็น EP ที่ 2 นะครับ วันนี้มาในลายของ GRANDISTA นะครับ เป็นตัว dragonball super นะครับ Resolution of Soldier ซุนโกคู ร่าง Ultra Instinct นะครับ ตัวนี้เป็นร่างหัวเงินออกเป็นตัวที่ 3 ของลายนะครับ หน้ากล่องนะครับออกแบบมาได้ค่อนข้างดุดัน สวยงามนะครับ มีความ dark พอสมควร ด้านบนกล่องจะมีตา grandista แล้วก็ banpresto ถัดลงมาจะเป็นของเคนคิง ซึ่งตัวนี้ในญี่ปุ่นมันจะเอาไว้ในตู้คีบนะครับ ของเคนคิง ด้านล่างจะเป็นตัวโลโก้ดราก้อนบอลซูเปอร์แล้วก็ Resolution of Soldier นะครับ มาในส่วนของด้านบนจะติดสติกเกอร์แมวทองนะครับ ตัวนี้เป็นล็อต Japan นะครับ มาดูด้านข้างกล่องนะครับ ก็จะเป็นตัวเต็มของซุนโกคูนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นช่วงหน้านะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ จะมีตัวสีดำด้วยนะครับ เผื่อใครชอบเก็บในแนว dark ๆหน่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเรามาแกะข้างในดูแล้วกันนะครับหลังจากที่เราแกะแพ็กเกจทั้งหมดในกล่องแล้วนะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของรายละเอียดนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นขาค้ำหรือก้อนน้ำแข็งนะครับ อันนี้จะเป็นตัวพลาสติกยางนะฮะ ตามด้วยส่วนหัวนะครับ ตัวสีผมจะเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็มาส่วนตัวค่อนข้างกลวงข้างในนิดนึง แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ส่วนตัวตัวนี้ ตามด้วยส่วนขานะครับ เดี๋ยวยังไงเราลองมาประกอบดูเลยครับโอเคครับ ประกอบออกมาเรียบร้อยนะครับ ถือว่าไม่ได้ยาก 3-4 ชิ้นส่วน ตั้งโชว์ยังต้องใช้ขาค้ำนะครับ หรือก้อนน้ำแข็ง ในส่วนของความสูงของโมเดลตัวนี้นะครับ จากขาจนถึงปลายผมอยู่ที่ประมาณ 30 เซนนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวโกคู grandista ร่าง Ultra Instinct นะครับ ใน EP 2 ยังไงก็มาติดตามตัว EP ต่อไปได้เลยนะครับ ว่าจะมารีวิวตัวไหนนะครับ สวัสดีครับ